สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ชาวราศีพิจิกวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมนะของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกตอนนี้คือตัวคุณมีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินดีมากเลยนะ หัวใจของคุณก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นคือคุณมีพลังงานบวกมากเลย มีอะไรบางอย่างเข้ามาท้าทายชาวราศีพิจิกนะในเรื่องของการเลือกนะคะ จะต้องมีการเลือกการตัดสินใจนะ จะมีหลายๆออปชันเข้ามา บางคนอาจจะมีสัญญาณว่ามีคนหลายๆคนเข้ามาให้คุณเลือกในชีวิตนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ส่วนเรื่องของการงานการเงินคุณก็จะต้องมีการตัดสินใจด้วยนะ มีสัญญาณประมาณนี้ว่ามีสัญญาณการทำธุรกิจอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ และมีความสำเร็จด้วยนะ มีความตั้งใจแล้วก็มีความสำเร็จดีมากด้วยนะ สิ่งที่ท้าทายหัวใจของคุณคือจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยต้องการอันคนที่มีความรักจริง แล้วก็คุณต้องการความรักแท้นั่นเอง คนที่ให้ความรักคุณได้เต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คือนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการและเป็นคนที่คุณมองหาอยู่นะคะ แล้วก็มีสัญญาณว่าใครก็ตามที่คุณเลือกคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีหัวใจความรักที่เต็มมากๆนะคะและเป็นคนที่ดูดีมากๆด้วยนะ มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ ความรักของคุณจะปิ๊งปังสดใสสวยงามมากๆ เป็นเดอะสตาร์เลยนะ คือมัน มันเหมือนเป็นพันธสัญญาระหว่างคนสองคนที่จะต้องมาเจอกัน แล้วมันเป็นอะไรที่มันสวยมาก มันไบรท์มาก คือชีวิต คู่ชีวิตของคุณจะเป็นคู่ชีวิตที่ทำให้ชีวิตสดใส ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จดีมากเลย ลัคกี้ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ชีวิตรักด้วยนะคะงั้นคนคนนี้ที่เข้ามาพลังสวยมาก จะส่งเสริมทำให้ชีวิตมั่นคง สวยงาม ไบรท์มากเลยนะคะ อ่ะ มาดูในช่วงพฤศจิกายนนะคะ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกเป็นยังไงบ้างนะ มีสัญญาณว่าคุณจะต้องมีการเลือกนะคะ คือมีหลายตัวเลือกหรือมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักคนรักเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ สำหรับใครก็ตามที่รอคอยความรักคนรักนะ ตอนนี้คือมีสัญญาณของคู่ชีวิตเข้ามานะ King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นเลยนะคะ เป็นสัญญาณของคู่ชีวิตที่จะมีความรักเต็มทั้งคู่เลย คือเป็นคนที่เหมือนอินกับความรักมากๆ แบบติดมากๆในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของความรักนะคะ คุณจะได้เจอนะ มีสัญญาณของหัวใจที่ฮึกเหิมมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะ มีสัญญาณของคนต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่นหรือต่างแดนก็ได้นะคะ เข้ามาหรือต่างศาสนาด้วยก็ได้นะ เป็นสัญญาณแบบนี้ มีสัญญาณว่าคุณอยากเดินทางไป ต่างประเทศหรือต่างที่ต่างถิ่นอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณออกมาสวยนะคะ สัญญาณสวยมากๆนะ ชาวราศีพิจิกพลังดีมากนะคะ ดี มาดูคนคนนั้นในความสัมพันธ์นะคะ ว้าวด้วย เขามีสัญญาณของคู่ชีวิตที่ ส่งเสริมกันนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นคู่ชีวิตที่ส่งเสริมกันทั้งเรื่องของการงานการเงินอาชีพ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยนะ สัญญาณดีมาก คนคนนั้นในความสัมพันธ์ของคุณเขาเป็นคนที่ใจดีมากๆนะคะ เป็นคนที่เข้าใจทุกอย่าง แล้วเป็นคนที่สตรองมากๆด้วยนะ มีหัวใจที่สตรองเข้มแข็งมากๆนะคะ โอ้โห แล้วก็มีคิงควีนขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ คือแสดงว่าคนรอบข้างของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครอบครัวก็จะยินดีหรือว่าคนเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็ทำให้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้สำเร็จ มีสัญญาณว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่พยายามแล้วก็มีความตั้งใจนะ เป็นคนที่มีไหวพริบดีด้วยนะคะ คู่ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ว้าว มาดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นยังไงบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ มันจะเกิดคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมนะคะ ตามประเพณีอะไรอย่างนี้นะ มีสัญญาณความรักความอบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่นเข้ามานะ มีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่จะมีการวางแผนเรื่องของการลงทุน เรื่องของการขยับขยาย การมองถึงอนาคตไกลๆ การสร้างครอบครัวร่วมกันอะไรอย่างนี้นะ สัญญาณสวยมากนะคะ เป็นการรอจังหวะเวลา แล้วก็เป็นเหมือนการตัดสินใจวางแผนอะไรที่ชัดเจนออกมาสวยมากนะ ว้าว ถ้าเกิดเป็นเรื่องของชีวิตก็จะเป็นการวางแผนชีวิตด้วยกันที่งดงามมากๆนะคะ มีพลังของการวางแผนชีวิตร่วมกันนะ แล้วคนคนนี้เป็นคู่ชีวิตที่สนับสนุนทุกด้านเลยนะ สัญญาณสวยจังเลยค่ะ งั้นอะไรที่คุณทั้งคู่ทำเนี่ยมีสัญญาณของ The Star เกิดขึ้น คือมันเป็นความไบรท์สดใสประสบความสำเร็จนะ เองในอนาคตนะคะ
ว้าว
มีสัญญาณการเดินทางไกลนะคะ มีสัญญาณของการที่เหมือนกับจะต้องฝ่าฟันอะไรบางอย่างร่วมกันนะ ในเรื่องของครอบครัว ความรักความสัมพันธ์ เหมือนต้องมีการจัดการอะไรหลายอย่าง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือครอบครัวที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณทั้งคู่จะช่วยกันนะคะ ทำให้เรื่องราวนี้สำเร็จนะ มีสัญญาณ The Fool มีสัญญาณหลั่นล้าสบายใจมีความสุขนะคะ เป็นการเดินทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะการเดินทางที่มีความสุขมากๆนะคะ มีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะ คุณทั้งคู่มีพลังสวยมากเลยนะคะ เป็นพลังของคู่ชีวิตที่ดีมากนะนะคะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะ ชาวราศีพิจิก มีสัญญาณขึ้นมาว่ามีคนเข้ามาในชีวิตคุณ มีทั้งคนเก่าคนใหม่ อาจจะเป็นหลายๆคนนะคะ เข้ามาในชีวิตนะ มีเสน่ห์จังเลย ช่วงนี้พลังดีนะคะ <laughs> แล้วก็คุณต้องมีการตัดสินใจเลือกนะ มีสัญญาณสอดคล้องกันเลยนะคะ ว่าคุณจะต้องมีการตัดสินใจเลือก เพราะหนึ่งในนั้นในคนหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือคนที่คุณเลือกในชีวิตคุณนะ เขาเป็นโซเมทของคุณแล้วยังมีความสัมพันธ์แบบ past life relationship คือคุณทั้งคู่เคยเป็นคู่กันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาตินะ ว้าว สวยจังเลย สวยมากนะคะ และใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจนะคะ กำลังมองหาใครคนนั้นในชีวิตคุณเนี่ย ขอให้คุณสร้างพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆนะคะ และขอให้มั่นใจในตัวเอง ให้โอกาสกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ครั้งหนึ่ง ให้โอกาสให้ตัวเองได้มีความรักนะเพราะคนที่เข้ามาพลังเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะเขามีพลังของคู่ชีวิตนะ คือ soulmate พลัง soulmate คู่ชีวิตขึ้นมานะคะ ดังนั้นคุณกับเขาจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกัน พลังงานดีมาก support ดีมากเลยนะคะ คู่ของชาวราศีพิจิกนะ ว้าว เปิดโอกาสให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีพิจิกหรือเปล่านะคะ ทุกคำถามที่ชาวราศีพิจิกสงสัยหรือว่าติดอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันจะเคลียร์ มันจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะ คุณจะรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ที่คุณต้องการเป็นยังไงนะคะ เหมือนทุกอย่างมันจะเคลียร์ขึ้น มันจะมีคุณจะได้รับคำตอบหลายๆอย่างนะคะ และนั่นจะทำให้คุณรู้ว่า ใครคือคนที่รักคุณจริงๆ หรือใครที่หวังดีกับคุณจริงๆนะ เป็นพลังของ gratitude ก็คือว่าพลังบวกของคนที่ดี คนที่เป็นกัลยาณมิตร หรือคู่ที่จะส่งเสริมกันนะคะ ดังนั้นคุณจะเริ่มมองเห็นนะ เมื่อคุณดึงพลังบวกของตัวเองนะคะ สิ่งที่จะดึงพลังงานบวกของคุณได้ดีมากๆเลย คือคุณจะต้อง ปลดปล่อยเรื่องราวต่างๆที่เป็นพลังงานลบในอดีตนะ ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราจะไปต่อได้ไหม เราจะมีความเข้มแข็งเพียงพอหรือเปล่าที่จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จ ขอให้คุณมองไปยังทุกเรื่องราวที่คุณทำในชีวิตนะคะ คุณทำหลายๆอย่างในชีวิตด้วยความตั้งใจ ด้วยความดี และจงมั่นใจในตัวเองนะ ว่าสิ่งนั้นจะเป็นพลังงานบวกที่สำคัญมากๆนะคะ อะไรที่เป็นพลังงานลบเราให้อภัยและปลดปล่อยไปนะคะ และนั่นจะทำให้พลังงานบวกคุณมากขึ้นนะคะและพลังงานบวกของคุณจะสามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาได้นะ อีกอย่างที่จักราแนะนำคุณก็คือว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะ ในสิ่งที่คุณตัดสินใจ สิ่งที่คุณเรียนรู้ สิ่งที่คุณพิจารณานะคะ คือที่ผ่านมาเหมือนกับมีสัญญาณว่าคุณอาจจะฟังคนรอบข้าง หรือว่าฟังอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนสร้างพลังลบให้กับตัวเองนะ เหมือนมันไม่มั่นใจนะคะ จักระบอกว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วเป็นพลังงานบวก เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน และเป็นตัวคุณ เป็นตัวคุณเองที่มีความมีพลังบวก แล้วก็มีความมั่นใจ มีความตั้งใจเต็มที่ สิ่งนั้นจะสำเร็จ ขอให้คุณดึงพลังความกล้าหาญของตัวเองขึ้นมานะคะ สัญญาณออกมาสวยมากเลยนะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ